สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้ตอนเที่ยงเรามาเจอกับเจ้าวอลโว่ครับวอลโว่รถบรรทุก คันนี้เป็น Volvo FM370 ครับ เป็นของบริษัท ฐานนลินทรานสปอร์ตนะครับเป็น Volvo FM370 นี่ครับ สวยๆเลยครับคันนี้ เป็นสีดำขาวแดงครับแล้วก็มีคาดส้มนิดๆนี่ครับลวดลายสวยงามมากครับ ลวดลายเหมือนธงชาติเยอรมันเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับเป็นรถดำครับคันนี้เป็นรถดำ เราดูด้านข้างก่อนเลยครับรถดำอันนี้ ด้านข้างเขา นานๆเราจะเห็นรถวอลโว่ที่เป็นรถบรรทุกสักทีนะครับ คันนี้ลากตัวหางมาด้วย ครับเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกัน นี่ครับเจ้าวอลโว่คันนี้ แลบสีสันมา สวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับ ติดสติกเกอร์ยูโรทีไว้ด้วยนะครับนี่ของบจก.ฐานนลินทรานสปอร์ตครับ นี่ ป้ายบ่งบอกความแรงครับ370แรงม้า แล้วก็มีสติกเกอร์สุพรรณบุรีฟุตบอลคลับด้วยครับเนี่ย นะครับคันนี้ก็มีแต่งมานิดๆหน่อยๆแล้วนะครับเนี่ยแต่งพวกคิ้วบังโคลน ล้อก็เป็นโครเมียมแล้วครับชายบนบันไดนะครับบังโคลนล้อนี่เป็นโครเมียมด้วย นะครับ ตัวกระบะก็เป็นแบบนี้ครับแลบลายมาเหมือนตัวหัว นะครับ นานๆจะเจอสักที ดูด้านหน้าบ้าง นี่ครับด้านหน้าเจ้า FM370 ที่เป็นรถบรรทุกของเราวันนี้ นี่ครับ ลายเลยสีสันแลบสวยงามเลยครับสวยงามเลย นี่ดูด้านนี้บ้างครับ นี่ครับ โอ้ถังน้ำมันเขาใหญ่มากเลยครับถังน้ำมันใหญ่มาก ตรงท่อไอส่งไอเสียก็มีติดสติ๊กเกอร์ติดเพจวอลโว่มาด้วยนะครับเนี่ยวอลโว่ด้วยหลายสีด้วย นะครับ ตัว ทำแป๊บกันถังน้ำมันไว้อย่างดีนะครับแข็งแรงดี ลายสีธงชาติเยอรมันเลยครับเนี่ย นี่เพลาหลังครับเพลาหลัง เป็นรถดำก็ต้องขับนี่ครับ 6x4 ครับคันนี้ นี่ไฟท้ายเขา นี่ด้านท้ายของตัวกระบะตัวแม่ครับ นี่ครับ รวมๆของตัวแม่ แล้วก็ลากตัวลูกมาด้วยครับ ตัวลูกผมแอบแป๊บๆเห็นมีลวดลายด้วยครับนี่ครับ แจ็คสเปโร่นี่ครับ นี่ ชัดๆเลยครับนี่ครับเป็นลายแจ็คสเปโร่มาด้วยนะครับแล้วก็มีตัวตะแกรงที่เก็บผ้าบงผ้าใบที่ก็ทำแลบสีมาสวยงามนะครับคันนี้ แลบสีมาตัวหัวเลยครับ นี่ก็เป็นชื่ออู่เขานะครับ PK ช่างแกะนะครับเบอร์ติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับต่อกระบะคันนี้ ผมว่าน่าจะต่อทั้งแม่ทั้งลูกมาเลยครับคันนี้ แบบนี้เลย เดี๋ยวดูด้านท้ายกันสักหน่อย นี่ครับด้านท้ายก็เป็นแบบนี้ นะครับด้านท้ายของตัวลูก นะครับ นี่ครับนานๆเราจะมาเจอสักที ส่วนใหญ่จะเจอก็จะเป็นรถวัวครับอันนี้ก็จะเป็นรถ ดำครับรถดำ รถดำคันนี้คอกสูงเลยครับสูงเลยนะครับ นี่ถังน้ำมันเจ้า วอลโว่ก็ทรงนี้ครับทรงนี้ ทรงสวยดี ดูรวมๆแล้วก็สวยแบบนึงครับรถ สัญชาติสวีเดนนะครับ คันนี้ใส่กระบะแบบสไตล์บ้านเรานะครับสวยงามเลยเขาจะเดินพาทางมาแล้วครับ Volvo FM370 ของเราครับ รถคันนี้จากทีมงานจังหวัดชุมพรครับนี่ครับ Volvo FM370 ที่เป็นรถบรรทุก นะครับนานๆจะเจอสักที สวยๆครับสวยๆ ครับยังไงก็ฝากเจ้า Volvo FM คันนี้ไว้อีกนะคันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ